สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนาวก็จะมาพูดถึงเคอร์ติส โจนส์ต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของลิเวอร์พูลนะคะ ที่ช่วงนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลย ล่าสุดก็เซ็นสัญญาระยะยาวกับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเกมล่าสุดเขาก็ฉลองสัญญาโดยการปิดกล่องนะคะ คือยิงประตูปิดกล่องให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ เรียกได้ว่าโชว์ผลงานยอดเยี่ยมมากนะคะสำหรับดาวรุ่งคนนี้อนาคตสดใสอย่างแน่นอนนะคะสำหรับเคอร์ติส โจนเนี่ยต้องบอกว่าเป็น Scouser ทั้งตัวและหัวใจเลยนะคะเขามีความเป็นบอกว่ารักสโมสรมากๆเลย แล้วก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยลงให้กับทีมในทุกรายการมาแล้ว แล้วก็ยิงไปแล้ว สาม ลูกด้วยกันนะคะ ซึ่งลูกที่ยิงในเกมแอสตันวิลล่าเนี่ยก็เป็นการยิงในพรีเมียร์ลีกลูกแรกของเขาด้วยนะคะ เป็นการปลดล็อกให้กับเคอร์ติส โจนนั่นเองนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะเขาเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลที่ยิงในพรีเมียร์ลีกอายุน้อยที่สุดนะคะ นั่นก็คือ สิบเก้า ปีกับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด วัน โดยนับตั้งแต่ที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะคะทำได้ก็คือ สิบเก้า ปีกับอีก แปดสิบ วัน เคยทำมาแล้วในแมตช์ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะสวอนซีเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ควรจับตามองเลยเด็กคนนี้มีของมากๆเลย และเชื่อว่าในอีกไม่นานนะคะเจอร์เก้นคล็อปน่าจะดึงฟอร์มโหดของเคอร์ติส โจนส์คนนี้ออกมาให้ทุกคนได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะคิดว่าเคอร์ติส โจนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ลองเม้นต์มาคุยกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย